มันอยู่กับน้ำนะคะ แล้วก็ท่านยังบอกว่าในสมัยรัชกาลที่ 5 เราสร้างถนนกันขึ้นมาหลายสาย แต่เราก็ยังอยู่กับน้ำ คนกรุงเทพมีคลองสานไปสานมาตลอด มีการระบายน้ำออกระบายน้ำเข้า เมื่อน้ำมาแล้วมันก็ไป แต่ตอนนี้ที่น้ำไม่ไปเพราะบ้านเมืองของเราเปลี่ยนแปลงในสังคมอุตสาหกรรม
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน
เราทำทุกอย่างขวางทางน้ำทั้งนั้น
พุทธศักราช 2554
พูดง่ายๆว่ารัฐบาลขวาง มาหลายรัฐบาลแล้ว อีกครั้งจากคำพูดของท่านค่ะ
น้ำเริ่มท่วมที่นี่
ท่านบอกว่าพูดง่ายๆว่ารัฐบาล
ถนนเพชรเกษมซอย 108 แยก
มาหลายรัฐบาลแล้ว หาพื้นที่เศรษฐกิจดีกว่า
5 เมื่อวันที่ 1 วันนี้วันที่
พื้นที่เศรษฐกิจดีกว่าพื้นที่อยู่อาศัยของประชาชนนะคะ
5 ก็เข้าวันที่ 5 แล้วนะครับ สภาพต้นไม้นะครับเริ่มเหี่ยวเฉา
ท่านก็กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงของเมืองนะคะ ที่ทำให้น้ำหลากขึ้นว่าการเปลี่ยนแปลงของเมืองเป็นอย่างมาก
เพราะน้ำท่วม
ต้องเท้าความ
สภาพบ้านที่จมอยู่ในน้ำนะครับ
แบบนี้ไม่มีแล้วในกรุงเทพ และท่านก็ยังบอกนะคะว่าน้ำล้างมลพิษของบ้านเมืองได้มาก ไล่น้ำเสียออกไป แต่ที่ไล่ไม่ได้ก็คือความชั่วของคน คนสมัย
เจ๊ปล่อยเดี๋ยวป้าพายเอง เจ๊เอา
สภาพน้ำในซอยเพชรเกษม 108 แยก 5 นะครับ
วิลีเท้าแตะเดินไหวไหม
ซึ่งไม่มีวี่แววว่าจะลดนะครับ มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เอาให้เหมาะเลยเอาให้เหมาะ
โชคดีนะ คงไม่ย้ายหนีอีกนะ
ไปสแหมดำเลยเนี่ย
<laughs> นะ ไปสมัยเขียวดีกว่ามั้ง
เมื่อคืนลุยเข้ามาเที่ยงคืน
<laughs>
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
เหรอ
โอ้โหน้ำ
เจ๊เดินดูนะแว่นตาลอยมั่งว่ะ
แว่นตา
อยู่ในซองอ่ะ
เหมือนจะเห็นอยู่
ช่วยไปช่วยมามันหล่นน้ำตอนไหนไม่รู้ แพงด้วยสิ
เปล่ามา
เสียดาย
น้ำไหลว่ะ
เดี๋ยวเอาตอนนี้กำลังเอาอาหารฮะ ไปแบ่งให้คุณยาย คุณยายแกอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> แกอยู่คนเดียวนะครับ อยู่กับหมา 2-3 ตัว สงสารแกครับ ไม่มีใครครับอยู่คนเดียวก็เลยต้องเอาอาหารไปช่วยแก โอ้ เดี๋ยวนะครับ ในรั้วบ้านแกน้ำก็อยู่ระดับเอวนะครับ เราจะเดินเข้าไป ลุยคราบน้ำมันเนี่ยฮะ ทั้งเศษใบไม้และคราบน้ำมัน ครับไม่เป็นไรครับลุยได้ น้ำมันไม่เป็นอุปสรรค อุปสรรคคือหิว <laughs> โอ้โหน้ำมันเพียบเลยครับตอนนี้ ต้องชูนิ้วแล้วครับตอนนี้ชูนิ้วขึ้นนะชูแขน โอ้โหท่วมเกือบถึงอกครับหน้าบ้าน ครับ กล้องเลยไม่ได้ถ่ายเลยมัวแต่กังวลกับ ขยะ <laughs> เดี๋ยวนะครับ โอ้ถึงว่า
ขึ้นข้างบนมันมีสะพานตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวหาก่อน ผมหาสะพานนะครับเพราะมองไม่เห็นสะพานครับ
คลำเอานะคลำเอาคลำ
คงไม่ล้มครับ
เดินข้างบนเนี่ยเดินมันมี
โอเคครับ ขนาดมีสะพานอยู่แค่เอวนะครับ ถ้าลงสะพานเราแค่อกเลย
ขนาดนี้นั่น
ครับ
มีสะพานอ่ะ
เมื่อวานเข้ามาแจก ทุ่มสองเกือบ2 ทุ่ม เกือบไม่มีใครรู้แล้วมั้งมาแจก ในนี้มันไม่มีผู้นำชุมชน ต่างคนต่างอยู่ <laughs> เอ้ยเขาทักทายอ่ะยาย
อะไรมันจะกัดกันสองตัวนะ
นี่ครับคุณยายจำลองอยู่คนเดียวกับหมา2 ตัว ยายอายุเท่าไหร่นะ
81ค่ะ
81ครับคุณยายอายุ81ถ่ายไปลง ในเว็บไซต์อ่ะยาย จะมีคนเข้ามาช่วยกันอีก
ไปได้นะ ขอบคุณค่ะโอ้
โอ้ระวังลมนะ ถ้ามีอะไรโทรไปที่บ้านนะถ้าเกิดไม่สบายอะไรบอกด้วย
จ้าจ้าจ้า
อย่า
เป็นนักกระต่ายโย
<laughs>
ขอบคุณมากเมื่อกี้วานลำก็มาบอก
ใช่ใช่ เอ๋
ขอบใจลูก
มันไม่กล้าเข้ามามันกลัวงู
ไม่มันเข้ามาดิไม่รู้ว่า <laughs> ผมแค่นั้นอ่ะ
<laughs> ค่อยๆยายค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
คุณจ้ะ โอ้ยให้มันเดินได้ก็ยังพอว่านะน้องของนั้นเนี่ย
อายุตั้ง80 กว่าแล้วเนาะ
ไม่ไหวเลยเนี่ย
ผมนึกว่า50แล้วเนี่ย 50
ขอเรือสักลำ
50ฝากธนาคารไว้เท่าไหร่
แล้วบอ
ฮะ
กว่าขอเรือสักลำเหอะยายอ่ะ จะได้ไปรัดมั่ง
อืม
โอ้ยแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปไหนได้ล่ะ
นั่นน่ะสิ อืม
ยังว่าเมื่อวานแต่เลิกเขาออกไปอย่างนั้นแล้วเขาไปเปลี่ยนผ้าที่ไหนกันวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ดูอยู่
เขาเขาไปยังไม่ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เขาไปแล้วหมดแล้ว
นั่นน่ะสิอืม
ไปหมดแล้ว
เนี่ยเงินเดือนเดือนที่แล้วยังไม่ได้เลยสักบาท
ที่ไหนน้ำท่วม
ใช้ของเก่าก็เดิน
รอไปก่อนน้ำมันท่วม
อาศัยน้ำเขากินไปก่อน
มีไข่
รอข้าวรออะไรเขาแจกนะตังค์ยังไม่มีเลย
กระป๋องใส่ตู้เย็นไว้สิเนี่ย
ครับ ยายก็เอาไปอุ่น เพราะมันเอาแจกเมื่อคืนไงมันไปไหนไม่ได้มันมืดแล้วอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย หุงข้าวแล้วเดี๋ยวต้องเข้าตู้เย็นไว้ก่อน
อืม นั่นนะแบ่งมันแลบลิ้นนั่นนะสงสารมัน
ไม่รู้จะขี้ที่ไหน
นั่นน่ะสิ ถ้าเลิกก็ใส่กระมังนู่นไปข้างนอก
อันที่ไหนตรงไหนมีที่ว่างที่แห้ง
มันไม่มีหรอก
มันไม่มีสิ
นอกจาก
แต่แล้วเนี่ยแม่เช้ามาเนี่ยมันขี้หยอดไปตรงนี้
อืม
ยังดียังลงมาขี้นี่นะไอ้นั่นขี้ลงบนบ้านเลย
นะ
ต้องปล่อยมัน
อืมต้องปล่อย
เพราะเราไม่มีที่ให้มัน
หาพลาสติกวางไว้ดิพอมันขี้เราก็ห่อไว้มัด
จ้างมันก็มีอะขี้บนพลาสติกว่ะ มันก็จะขี้บนบ้านนี่แหละ
มันไม่มี มันไม่มีขี้เถ้าอะนะ ขี้เถ้า
ไม่รู้จะไปทางไหน
อืม
เจ้าขี้เถ้ามันก็ท่วมน้ำหมดแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่รู้อะไร ว่าจะลงไปลุยอีกสักหน่อยลุยไม่ไหว
อืม อย่า อย่าอยากได้เรือนะ <laughs> เผื่อจะมีคนช่วย <laughs> นะตอนนี้คุณยายเขาอยากได้เรือนะครับ
โอ้ย
ใครมีจิตเมตตาสงเคราะห์ก็ตรงนี้ถ้าได้ลำหนึ่งก็ได้ใช้กันหมดนะฮะหลายบ้าน มีแต่คนเฒ่าคนแก่อยู่ทั้งนั้นนะครับ
ได้
ไปก่อนนะยายนะ
จ้ะ
จ้าโชคดีจ้ามีอะไรก็โทรไปแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ เจริญเจริญถูกกันทุกวันเลยนะ
อืม จ้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า <laughs> ดูสภาพน้ำนะครับ ต้องแหวกคราบน้ำมันเวลาเดิน ดูเสื้อนะครับ เสื้อเต็มไปด้วยคราบน้ำมัน อุ้ยตกใจ นึกว่าอะไร เรียบร้อยครับ เสื้อตัวนี้ เดี๋ยวไปสำรวจปากซอย108แยก 5 ตอนนี้เรากำลังเดินไปเรื่อยๆนะครับ